เค
เชื่อว่ารังแคจะกลับมาอีกไม่ต้องกังวลเปลี่ยน
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยพบกันมากับรายการ ROCK GAMER วันนี้เราจะเล่น COOKIE Run กัน
ใหม่ บำรุงหนังศีรษะที่ขจัดและปกป้องการกลับมาของรังแค
ในการเวอร์ชันใหม่ โดย เราได้ไปอัปเกรด
ที่ขจัดและปกป้องการกลับมาของรังแควาไม่มีอะไรต้องปิด
และ เอ้ยเดี๋ยวกัน
ในเรื่องใช้เงินมากกว่าในเรื่อง
ลื ม แล้วก็มาต่อกันใน part ที่2กันแล้ว
ค่า
เป็น part ก็คือกลางๆ
ก็ยังสบายใจ
โอเควันนี้เรามารีวิวตัวใหม่แล้วก็เล่นไปด้วย โอเคมันเริ่มเกมให้มันการเสียเวลาไปเลยเจ้ เราจะไม่ซื้อ ไม่ซื้อดีกว่ามันจะได้มันไม่ซื้อดีกว่า
จะสุขทั้งทีต้องสุขให้เต็ม
เริ่มมากจริงเว้ย
กับปลากรอบเต็มชิ้นพร้อมชีสเต็ม
จะอัปเกรดนี่เหลือเกิน
แค่ปลา
ไม่เอาจะได้เงิน
ถึง 11 มกราคม
เก็บเงินไว้ซื้อคุกกี้แล้วก็อัปเกรดแล้วกัน เล่นหิมะกันไหม ได้จ้ะแต่ที่มันร้อนนะจ๊ะสาวๆ
ให้เพปให้ความคิดดีๆสมปรารถนาทุกประการ
ขอตรงตั้งใจ เตรียมตัวนี้ โอ้ย โอ้ยเลยสิจ๊ะน้องสาว
สุขเพราะมีคู่ชิลลี่ทวีทวี
อยากจะเล่นกับหนูก็เชิญที่เพจข้างล่างเลย
เสีย ของมอง
เล่นได้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่าย
ใครที่คิดว่าหนูเล่นกาก
โฉมใหม่ ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ก็แล้วแต่แล้วกัน
บำรุงร่างกาย
แล้วแต่ท่านจะคิดแล้วกัน
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ
Fisherman's Friend กลิ่นเชอร์รี่
้ แล้วชีวิตกูรูล่ะ
กลิ่นเชอร์รี่เต็มเต็ม
แม่งวิ่งโคตรช้าเลยอัดทีนี่นะจริงไหมฮะท่านผู้ชม
เชอร์รี่
ไม่ช้ามาก แล้วดูคะแนนมันวิ่งเยอะมากเลย แต่ชีวิตแม่งฟาดไวอะค่ะโคตรไวเลยจ้าน้องสาว
EPSL ลดสูงสุด 70% ถึง 11 มกราคม 2558
ใหม่ยาริส TRD Sportivo สปอร์ตไม่ซ้ำใคร
รัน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 เข้าไป
สู่ทุกแรงบันดาลใจ ใหม่ยาริส TRD Sportivo
ใครชอบก็กดไลค์ได้เลย
ใหม่ที่สารสกัดดอกซากุระและมีเทียนแฉ
รับรองอย่าลืม
ขจัด
subscribe ด้วย
พร้อมให้ผมหอม
รับรองถ้ากด subscribe เยอะๆนะ
ใหม่
อัปเกรดเกมเรื่อยๆถึงแม้ความจำในเครื่องจะน้อยแต่ก็จะพยายามลบเกมและไป cast ฮ่าฮ่าฮ่าฉันมันอมตะ
ใหม่โฟโมสโอเมก้า
เดี๋ยวกันว่าจะไป
369 สูตรคิดค้นจากผลวิจัยวิตามินบีสูงและธาตุเหล็กสูง
ถ้ามีคอมก่อนเดี๋ยวเฮ้อ ถ้ามีคอมนะมึง
ใหม่โฟโมสโอเมก้า
ตอนนี้ยังไม่มีคอมมากากอยู่
หนูครับคุณนายให้มารับไปปารีสครับ
ไม่ หนูจะไปปลูกป่ากับเพื่อน
แต่เรารวยนะครับ
อยากจะมีคอมเหลือเกิน
รวยอะไรก็ไม่เท่ารวยเพื่อน
กดเข้าไปจำ
ผู้หญิงส่วนใหญ่อาจกังวลว่าจะดูแก่กว่าวัยเมื่ออายุมากขึ้น
อุ้ยกูปะเก็บเห็นอ่ะ เก็บไว้ข้างบนกับข้างล่างพอละ
แต่ไม่คิดอย่างนั้น โชคชะตาและความงามเราเลือกได้ อนาคตผิวก็เช่นกัน
ดูสิ
กำหนดอนาคตผิวคุณวันนี้
ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ต่างจาก part ที่แรก part แรก อุ้ยเจ้าอะไรว้าว
รัฐบาลออกพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษวงเงิน 100,000 ล้านบาทนะคะจำหน่ายให้กับประชาชนในวันที่ 12 มกราคม
ดูสิขนาดถ้าเราไม่ใช้อันนี้มันจะเป็นยังไง
โดยให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4%
ถ้าเราไม่ใช้ไอตัววิ่งผัดแล้วก็ดูซิจะได้คะแนนเท่าไหร่
นายสมหมายทาสีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษรุ่นสุขกันเถอะเราที่จะออกจำหน่ายเงินที่ได้รัฐบาลจะนำไปใช้ปรับโครงสร้างหนี้ที่เกิด
Nó
จากโครงการ
chỉ khám một sự nằm cả huống cả.
รับจำนำข้าว โดยแบ่งเป็นพันธบัตรของกระทรวงการคลังอายุ
Ồ, cái đó còn lại.
10 ปี วงเงินรวม 50,000 ล้านบาท
จำปิ้งจำปิ้งจำปิ้ง
คิดดอกเบี้ยเป็นอัตราแบบขั้นบันไดคือปีแรกถึงปีที่
ฮ่าฮ่า
3 ให้ดอกเบี้ย 3% ส่วนปีที่ 4 ถึง
ไม่ฝรั่ง
7 ดอกเบี้ย 4% และปีที่ 8 ถึง 10 ดอกเบี้ย
Yes
5% หรือดอกเบี้ยเฉลี่ยตลอด 10 ปีอยู่ที่ 4% จำหน่ายผ่านธนาคารกรุงไทย กรุงเทพ กสิกรไทย และไทยพาณิชย์ ส่วนพันธบัตรธกส.
อุ้ยเมื่อกี้
อายุ 5 ปี
ก็เหมือนว่าจะเก็บแล้วนะตัวเอ็นเมื่อกี้
เปิดจำหน่ายในวงเงิน 50,000 ล้านบาท
S
อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.8% โดยจะเปิดจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปล็อตแรกในวันที่ 12-23 มกราคมนี้ จำกัดซื้อได้ไม่เกินคนละ 2 ล้านบาท หลังจากนั้นหากมีวงเงินเหลือจะจำหน่ายไม่จำกัดวงเงิน ด้านนายกฤษดาวงศ์ชยานินผู้อำนวยการสำนักบริหารหนี้สาธารณะคาดว่า
เอ้ย โอ้ยอ่ะ
พันธบัตรจะได้รับความสนใจและจำหน่ายได้หมดลงภายในสัปดาห์แรก
อุ้ย ยังโดนอีกว่ะอุ้ย
เนื่องจากให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าพันธบัตรในรุ่นอายุเดียวกันถึง
แต่พอปั้นเชื่อมันเหมือนโดนแล้วมันเสือกโดนหนึ่งบันหนึ่งเอ้ย
1% ประกอบกับได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน ATM ของธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่
โอ
4 แห่ง ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ประชาชนสามารถซื้อได้ไม่ยาก
มีการยื่นหนังสือถึงปปช.ตรวจสอบการจัดทำสติ๊กเกอร์ไลน์ค่านิยม
โอ้โหเจ้าเจ้าเจ้า
12 ประการ ถึงการใช้งบประมาณความโปร่งใสและมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ค่ะ นายศรีสุวรรณจรรยานายกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญยื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้ตรวจสอบรัฐบาลกรณีกระทรวง ICT ดำเนินโครงการจัดทำสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เผยแพร่ค่านิยมของคนไทย
ว้า ว้า
12 ประการโดยให้ดาวน์โหลดฟรีในวงเงินกว่า 7 ล้าน
ว้า ว้า
1 แสนบาท โดยขอให้ตรวจสอบที่มาของการกำหนดราคากลาง
นี่มันแบบ ใครมีความคิดเห็นอีกแล้ว
กดตามหลักเกณฑ์หรือไม่ การจัดซื้อจัดจ้างโปร่งใสหรือไม่
ใครมีความคิดเห็นที่แบบ
หลังพบแพงเกินเหตุและแพงกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการของเอกชนทั่วไป
ตั้งค่า SCR Pro ที่ ทำให้ไหลลื่นเล่นแบบ
รวมถึงให้ตรวจสอบว่าเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยจริยธรรมและการมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่
แคสไหลลื่นก็บอกกันด้วย
เพราะมีบริษัทที่ยื่นข้อเสนอเพียงแห่งเดียวและอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับคนในรัฐบาล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ตายเถอะท่านผู้ชม เฮ้ยฉันคิดว่าฉันทำได้แล้วนะ
ซึ่งนายศรีสุวรรณบอกว่าหากพบเข้าข่ายความผิดขอให้เอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนด้วย
เออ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 เยี่ยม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 
กรมอุทยานได้เตือนนักท่องเที่ยวให้ระวัง 6 อุทยานเสี่ยงอันตรายนะคะ ที่ทำให้มีโอกาสพลัดตกเขาตกหน้าผา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันท้า
หรือว่าจมน้ำเสียชีวิตได้ค่ะ
ฉันจะท้าแก part ที่ 3 นะ
นายนิคมโชติบาลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยอมรับว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในเขตอุทยานแห่งชาติมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้
ถ้าฉันยังได้คะแนนน้อยอยู่นะ รับประกันว่าฉันต้องตกพ่ายแน่ ทำไมเล่นอย่างนี้มันได้ตั้งเยอะวะ โอเคน่าจะเล่นเกมไม่รีบ
คำแนะนำให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
โอเคฮะ
แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนไม่ยอมปฏิบัติตามคำเตือนฝ่าฝืนเดินออกนอกเส้นทางที่ห้าม
สำหรับ part นี้ก็อาจจะเล่นกากไปหน่อยเพราะว่า มันผิดพลาดไปอย่างไร้แรงมหันต์เลย โอเคฮะ
หรือลงเล่นน้ำในจุดที่อันตรายมากๆ
ถือว่าได้คะแนนเยอะละ 2 ล้านกว่าเอง
จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
โอเค วันที่3ไม่พลาดแน่นอนครับโอเค
ลื่นไปเนี่ยนะ
part ที่ 3ไม่รู้จะ
ตกไปเนี่ยเพราะว่าบางทีบางจุดเนี่ยเราก็บอกว่าจุดเนี่ยนะ
รีวิวตัวอะไรก็ ขอ part นี้ขอจบกันไปก่อน
ห้ามหลังจากจุดเนี่ยนะห้ามเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวเข้าไปอะไรเงี้ย
อย่าดูตัวหนูไม่ ไปซื้อมาเงินเหลือ 17,000เองอ่ะ
หรือบางทีก็เกิดความคึกคะนองเนี่ยเข้าไปโดดน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีหัวกระแทกหินอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง
ก็อยู่ไม่กี่ตัว ดูที่ 4เลยไม่กี่ตัวซื้ออันนี้
มาตรการตรงเนี้ยเราก็มีเจ้าหน้าที่แต่นี้ว่าบางทีเจ้าที่เราไม่เพียงพอ
ซื้อไม่กี่ตัว
สำหรับอุทยานที่เป็นจุดเสี่ยงอันตรายมากๆที่นักท่องเที่ยวต้องระวังและต้องปฏิบัติตามคำเตือนมีอยู่
ตัวพวกกากไม่ซื้อ
6 แห่ง
โอเคฮะ
ได้แก่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง
งั้นเดี๋ยวก็ต้องขอลากันไปก่อน
ภูชี้ฟ้า
เจอกันใหม่
น้ำตกภูผาน้อย
ระ
เขาช้างเผือกน้ำตกเอราวัณ
เจอกันใหม่ part หน้า
และน้ำตกไทรโยคใหญ่
<coughs> เจอกันใหม่ part หน้าขอขอบคุณ
ซึ่งทั้ง 6จุดมีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย
subscribe กันด้วยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ส่วนใหญ่เกิดจากไม่ปฏิบัติตามคำเตือน
แคท part หน้าแน่นอนครับผม
ส่วนภาพรวมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในอุท